สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวบุรีรัมย์พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือแบบถ่ายไปถ่ายไปแล้วถ่ายบ่ดี สาวบุรีรัมย์ก็เลยหยุดคลิปจ้ะ บัดนี้ก็สิมาต่อกันเลยจ้ะ บัดนี้เห็นเห็ดแม่มดเนาะ ว่าจะพามาเก็บเห็ดแม่มดไว้ให้พี่สาวเนาะจ้ะเนาะ ดอกงามๆ เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ หม่องเพิ่นเคยออก งามแฮงพี่น้อง กำลังพอดี ตรงนี้ คือมืดแท้ นี่ แล้วก็นี่จ้ะ ว้าย ข้างเทิงพุ้นอีกพี่น้องจ้า มื้อวานก็มาเก็บเด้อนี่ แต่ว่าซุมนี้เพิ่นยังน้อยอยู่นี่ แต่ตอนนี้กำลังพอดีเลยจ้ะ มันจะเก็บดอกส่ำนี้ค่อยแซ่บ พี่น้อยบอก พี่สาวเพิ่นมักกิน เพิ่นสิมาแล้วมาบ่ได้อีกมั้งมื้ออื่นนี่ อุ้ย มีดไหม้ อุ้ย ขาแมงหลายอยู่นี่ ดอกงามๆ เลย อันนี้ใหญ่ละ เมื่อวานน้อยๆ ใหญ่ละ นี่จ้ะ อันนี้เห็ดตัวนี้เห็ดหัวสีชมพูเด้อนี่ โอ้ ดูดอกเล็กๆ มัน หัวจะบ่เข้มคือจั่งตัวหัวแดงหัวอันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นออกหัวสีชมพูขาเหลือง พี่เพิ่นก็เอาคือกัน ถามหลายรอบอยู่กว่าจะเก็บนี่ ตั้งใจว่าจะไปส่องเห็ดผึ้งหวานเฮา เบิ่งพี่น้องตรงนี้ แมลงหลายขนาดเลย แล้วเมื่อวานคือบ่เห็นตัวนี้พี่น้อง เบิ่ง แก่เลยตัวดอกนั้น ย่างมานี่แหละ วนๆ อยู่นี่แหละ แต่บ่เห็นดอกนี้ แสดงว่าสีมันคือกับไม้ หัวมัน มีหนอนกินอยู่เด้อค่ะนี่ จริงคนเก็บก็อยากเก็บดอกใหญ่แม่นบ่ ถ่ายดอกใหญ่ แต่ว่าคนกินก็จงมากินดอกน้อยดอกตูมนะจ๊ะ ดอกน้อยดอกตูมมันก็จะแซ่บกว่าเนาะ เห็ดนี่ แนมมาแต่ไกลๆ เห็นเห็ดดอกหนึ่งนี่ คิดว่าเป็นเห็ด โอ้ บ่แม่น นึกว่าเป็นเห็ดหวาน บ่แม่นจ้ะ เห็ดแม่มดนะ ตระกูลแม่มดเด้อค่ะ แต่ว่าแม่มดของยุโรปนี่จะเป็นหัวดำ ใต้ท้องแดง หัวออกแบบว่าเข้มๆ นะจ๊ะ ดำแดงเข้มนะจ๊ะ มืดๆ ดอกงามๆ ค่ะ หัวดำ อุ้ย อุ้ย ยุงหลายขนาดเลย คลิปที่แล้วเฮาถ่ายงูกำลังขึ้นมาแม่นบ่ ไปส่องเบิ่งค่ะว่างูขึ้นมาฮอดไสแล้ว ขึ้นมาฮอดเล้าไก่ยังเนาะ ในนี้ยังบ่เห็นเลยจ้ะ แต่ว่างูมันรู้ดีจ้ะพี่น้อง แล้วมันมาช่วงฝนตก กลิ่นมันก็แฮงเนาะ กลิ่นไคลจ้ะ เนี่ยค่ะ มันอยู่ทางล่างนี่ บ่รู้มันฮอดไสละ ตรง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ยังอยู่หม่องเก่าบ่ พี่น้อง งูบ่เห็นแล้วเด้ หือ ไปไสแล้ว บ่เห็นแล้วจ้ะ อยู่นี่ นี่มด มดขึ้น โอ้ย พี่น้อง ย่างมาเบิ่ง เบิ่ง มันกำลังสิไป กำลังสิขึ้นนี่จ้ะ อยู่นี่ โตใหญ่แฮง เนี่ยค่ะ เฮ็ดจั่งใดนี่ ค่อยสิไล่มันไปได้ แฟนก็บ่อยู่บัดเนี่ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนี่ย มันสิขึ้นไปคอกไก่จ้ะพี่น้อง มันฮู้เด้ นี่งูอยู่นี่แม่นบ่ งูอยู่นี่ อันนี้คอกไก่อยู่ข้างเทิงนี่จ้ะ มันก็หันหน้าเตรียมไปแล้วจ้ะเนี่ย เตรียมไปคอกไก่แล้วจ้ะ เลื่อย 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 ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว หันหน้าไปคอกไก่แล้วพี่น้องเอ้ย รู้ดีแท้ๆ โอ้โห ตัวนี้เลยจำได้เลยนี่ หางอ้วนๆ เนี่ย นี่ โอ้โห เห็นบ่ลูก อ้าว ไก่มา ลงฮูไปแล้วพี่น้อง ไปเอาไก่ ไปเอางูขึ้นมานะ ลงฮูไปแล้ว เนี่ย พู้นน่ะ ไปลี้อยู่ในฮูแล้วพี่น้องจ๋า กลับมาต้องอยู่ในคอกไก่แท้ๆ พี่น้องเอ้ย ไปเก็บเห็ดต่อก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะ ดูตรงนี้ดอกใหญ่เลย เห็ดแบบนี้ พี่น้อง ผึ้งหวานโผล่ อุ้ย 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 โผล่ออกจากใบไม้ เอ๊ะ ไม่ใช่ผึ้งหวานจ้ะ ผึ้งตัวนี้แหละ กี้ ผึ้งคือจั่งเห็ดตับเต่านี่ นี่ค่ะ อีกดอกนึง ดอกนี้ตุ่มๆ เลยจ้ะ อุ้ย สองดอก โอ้ย อันนี้คนละแบบ อันนี้หัวเขียวเนี่ย โอ้ย ยุงพี่น้อง ตัวน้อยๆ นะ เต็มเลยยุงอะ เฮ้ย เห็ดเริ่มแก่ คือดอกใหญ่ๆ อะ โอ้ย โอ้ย หัวหลุด ยุงหลาย ยุงหลาย เห็ดหยังลี่ โอ้ เห็ดผึ้งขมลี่ ผึ้งขมลี่ อ้วนตะเปาะ นี่ ดอกนี้คือเห็ดผึ้งหวานจ้า นี่ หน้าตาเหมือนเห็ดคิงเบอร์รี่เลยจ้า เห็ดผึ้งเขาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เล็กมากเลย โอ้ย เน่าแล้วพี่น้อง หนอนกินก่อน พี่น้อง งูมันโผล่หัวขึ้นมา มันเตรียมออกพี่น้อง เฮาเข้าไปคืนเด้อพี่น้อง เห็นเฮา เข้าไปคืนจ้ะ บ่าว ไปไล่งูเลย ไปเลย เมื่อกี้ เออ ขึ้นไป ไปไล่งูไป งูก็เตรียมออกไปหากินไข่ มันหิว พี่น้อง เก็บเห็ดแดงค่ะ ปกติออกอยู่นี่หลายนะ อู้ ดอกมัน เพราะว่ามันอยู่นี่มันสมบูรณ์ อู้ พุ้นอีกดอกนึง ใบไม้มันหลายพี่น้อง เออ โอ้ พี่น้อง บ่าวแล่นมาตามหลังติดๆ เลยจ้ะ <laughs> ไอ้บ่าว เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่ง นี่ค่ะ ท่านใหญ่เลย ไก่เขี่ย อ้าว ถอยเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หนีสิล่ะ ออกหนีลูกหนี หนี โอ้ย จะแม่นเถอะ จะเก็บเห็ดนี่ บ่ได้เก็บดีอีหลีเด้อพี่น้อง ถ้าอยู่ใกล้มันเนี่ย ไก่มันจิกพี่น้องเห็นบ่ โอ้ ทั้งจิกทั้งเหยียบมันก็ โอ้โห กรอบเลอะเทอะเลย นี่ค่ะ <laughs> ต้องลุกหนีมันพี่น้อง เหลืออีกดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก มันเขี่ยถิ่มพี่น้อง ตรงนี้ค่ะ มันจะขึ้นดีขนาดเลย แต่ว่าไก่มันมักมาเขี่ยเล่น No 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 พี่น้องเอ๋ย มันสิแล่นมาเตะบูท มันบ่ถืกกันนำบูทสาวไว้แล้ว <laughs> ต้องเอากระตะกร้ารัดไว้เลยจ้ะ บ่ได้พี่น้อง บ่ได้ ถ้าย่างเร็วมันสิแล่นได้ <laughs> หนีมันก่อน โอเคพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาตัด บ่าวมันไล่ เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้ะ งูมันอยู่ในฮูตรงนี้พี่น้อง ใกล้ๆ นี่ มันรอให้เฮาเผลอจะออกไป จ้ะพี่น้อง เห็ดทำความสะอาดเรียบร้อยจ้ะ นี่ก็เอาไปแช่แข็งไว้ให้พี่สาวเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่รับชมนะจ๊ะ สาวลำก็มาเก็บเห็ดเนาะ ก็มากัน ก็เลยถือโอกาสถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ แต่ผู้ใดสิเอาไป จะกินหรือว่าอิหยังสิตามในอเมริกาก็ศึกษาก่อนเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้สาวลำขอตัวไป เตรียมตัวไปเก็บคลิปใหม่จ้ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ยุงกัดแฮง กัดหลาย ยุงน้อยๆ กัดแขนจ้ะ ใส่แขนสั้น แล้วจะไปใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็เข้าไปเบิ่ง สำรวจอยู่ในป่าว่า จะมีเห็ดอันผึ้งหวานบ่นะจ๊ะ โอเคจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ สวัสดีจ้า